สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2563 นะคะ ดวงชะตาของท่านชาวราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดลัคนาสถิตราศีมังกร เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2563 ดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคนาได้กับหมุดเกณฑ์ เป็นเกณฑ์เนื้อหอมจะได้รับความโชคดีผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาและจะมีคนเข้ามาติดต่ออย่างมากมาย ซึ่งส่งผลดีต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งการคุ้มโทษคุ้มภัย และเป็นดาวตัวแทนแห่งครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ นักปราชญ์ราชบัณฑิต นักสังคมสงเคราะห์นายทุน หรือในแบงก์ และเป็นดาวแห่งบุญกุศลคุณงามความดี เมื่อโคจรทับจุดเกิดชีวิตของท่านจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมาก และจะได้รับอานิสงส์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา และมีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดี จะได้ร่วมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับท่านใดที่ศึกษาต่อมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษาทำให้มีโอกาสที่จะได้เรียนในสถานศึกษาที่ดี ได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ดาวพฤหัสโคจรทับดวงชะตาครั้งนี้จะทำให้ชีวิตของท่านเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ฉะนั้นเมื่อเกิดจุดการเปลี่ยนแปลงแปลว่าชีวิตท่านจะมีเกณฑ์การอ้วนอุดมสมบูรณ์ ถัดมานะคะก็เป็นดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนของวินาศ เกี่ยวกับปกปิดปิดบังซ่อนเร้นปัญหาไม่คาดคิด จึงส่งผลในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ท่านนั้นอาจจะต้องพึงเข้าไปในเรื่องของการแก้ไขหรือการบริหารการจัดการอยู่ข้างหลังแบบเนืองๆนะคะ และอยู่ในเรือนของพระฤหัสบดี ฉะนั้นท่านอาจจะต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ หรือในเรื่องของการคิดการไต่ตองนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วท่านก็จะผ่านไปได้เป็นอย่างดีค่ะ ในด้านการงานนะคะจะเห็นได้ว่ามีดาวพระอาทิตย์นะคะแล้วก็ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนการงานฉะนั้นจึงส่งผลดีนะคะในเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจราชการหรือว่าเอกชนส่งผลดีในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจานะคะมีโอกาสที่จะได้ร่วมการประสานงานสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสอบได้สอบผ่านด้วยนะคะสำหรับดาวพระศุกร์นะคะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแสดงถึงความสำเร็จนะคะความมั่นคงในเรื่องของโปรเจกต์งานโครงการที่เราทำมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายของกินของใช้เครื่องสำอางหน้าผมมีโอกาสที่จะโดดเด่นอย่างแน่นอนนะคะและในช่วงของวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะคะดาวพระราหูโคจรเข้านะคะในเรือนของปุตตะแปลว่า มีเกณฑ์ในเรื่องของการโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จด้วยหรือโปรเจกต์ที่คิดจะวางแผนลงทุนในเรื่องของการงานหรือโปรเจกต์งานที่กำลังจะเข้ามานะคะมีเกณฑ์ที่จะทำให้ ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ที่ในเรื่องของที่รอคอยมานานนะคะที่ตั้งเป้าหมายไว้มีเกณฑ์ที่จะผ่านมีเกณฑ์ที่จะได้ก็ขอให้ท่านนะคะมีความโชคดีสำหรับประมาณครึ่งเดือนหลังเนี่ย ท่านจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากและมีเกณฑ์ที่จะ โชคลาภอาจจะไม่คาดคิดโชคลาภไม่คาดฝันฉะนั้นในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนของราภะโชคลาภความสำเร็จ ฉะนั้นจึงส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องของ การงานที่โดดเด่นและนำมาซึ่งในเรื่องของโชคลาภ และดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธซึ่งโคจรเข้าสู่เรือนของราภะจึงทำให้ท่านมีโชคลาภความสำเร็จค้าขายดีร่ำรวยทั้งออนไลน์โซเชียลนะคะจะนำมาซึ่งของการเงินการทองด้วยค่ะ สำหรับภาพรวมในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมังกร จะส่งผลว่าท่านอาจจะมีปัญหาในบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องลงไปแก้ไขนะคะแต่ดาวพฤหัสบดีก็โคจรทับดวงชะตาทับจุดเกิดจึงส่งผลดีที่จะอำนวยผลอำนวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเมตตานะคะในเรื่องของการงานก็ส่งผลดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายการติดต่อการเจรจาก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งแล้วก็การงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโชคดีมีชัยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีมังกรมีความโชคดีในเดือนพฤศจิกายน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการทำงาน หรือการค้าขายทางโซเชียลทางออนไลน์ ก็ส่งผลดี และยังส่งผลในเรื่องของโปรเจกต์งานที่เราทำจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภที่โดดเด่น หรือโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคที่กำลังจะมีเข้ามาในเร็วๆนี้ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ